Under my command!
นี่คือดาบคู่ เลียบโท นะครับเลียบโทนะ Realm of Thrones ใน 5.5 เท่านั้นครับ 5.51 ไม่ได้ครับล่าสุดไม่ได้ มันปิดผมลองใช้อยู่แล้วนะ โอ้ยมันมาเยอะเกิน skill ยังไม่ดีเท่าไหร่ สบายชุดเกราะไนท์คิง ฮะ เป็นไงล่ะ อันนี้สร้างขึ้นมาเองนะครับมันจะมีดาบที่เรียกว่า มันจะมีคล้ายๆกับ ข้างขวา right นี่ข้างขวานะแล้วก็จะมี left left อะไรวะ left ใช่ไหม left กับ right อันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวานะครับ แล้วก็ การ craft เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2แบบเนาะ มาดูที่การ craft นะครับ ตัวนี้ด้านขวา ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนผมสร้างออกมา2ตัวครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าด้านขวาหรือเปล่านะนี่ตัวนี้ด้านขวามันบอกอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นะตัวนี้ด้านซ้ายนะครับ หรือจะเอาดาบที่เป็นที่มีอยู่แล้วก็ได้ครับเป็นดาบมือเดียวทั่วๆไปนะครับก็มีอยู่แล้วนะ เนี่ยดาบพวกนี้ก็ได้ครับ พวกนี้มันดาบมือเดียวใช้มือขวาอยู่แล้วนะ โอเคเนาะประมาณนี้เนาะ ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ผมค้าขึ้นมา skill ผมก็ไม่ดีเท่าไหร่ ประมาณนี้ แต่ก็ยังพอใช้ได้เนาะ ดาบคู่นะครับ คู่กับ AK <laughs> ติดไว้สนุกดี